ส้มนะครับผลไม้มากความหมายและก็มากด้วยวิตามินซีนะครับนอกจากทานเปล่าๆเฉยๆแล้วนะฮะยังสามารถนำมาปรุงอาหารด้วยครับเราจะทำอกเป็ดซอสส้มครับ ในการทำอกเป็ดซอสส้มนะครับผมจะปรุงรสชาติของตัวอกเป็ดอย่างง่ายๆเลยนะครับเรามีอกเป็ดสด3ชิ้นนะฮะผมจะใช้ smoked paprika นะครับแล้วก็กระเทียมฮะ smoked paprika นะครับก็มีความใกล้เคียงกับปาปริก้าทั่วไปเนี่ยแหละครับแตกต่างกันก็คือว่าในการทำให้แห้งของเขาเนี่ยครับก็จะมีการ smoke หรือการลมควันไม้หอมๆลงไปด้วยครับเราจะใช้ทั้งหมดประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลยแล้วก็ปรุงรสให้มีความเค็มกับความกลมกล่อมด้วยเกลือผสมกระเทียมอีกประมาณสักครึ่งช้อนชาครับผสมให้เข้ากันนะครับสีจะสวยมากเลยทีเดียว เอาละผสมเข้ากันดีแล้วนะครับในกระทะเราใส่น้ำมันนะครับสักประมาณ2ช้อนชาพอแล้วครับ ร้อนๆเลยนะครับแล้วก็เตรียมไว้ครับอกเป็ดนะครับ เราก็จะราฟด้วยปาปริก้าครับทั้งสองด้านฮะ เอาด้านหนังลงก่อนครับผม เรานำอกเป็ดนะฮะใส่กระทะร้อนๆเพื่อทำให้ด้านนอกของเขาเนี่ยสุกก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยนำเข้าเตาอบให้สุกดีทั้งชิ้นครับ นะฮะพอหนังสีสวยแล้วเราก็พลิกด้านครับผม เราจี่ให้ด้านนอกสีสวยดีนะครับหลังจากนั้นนะครับเรานำเข้าเตาอบครับ ไฟ 200 องศาเซลเซียสนะครับเราใช้เวลาในการอบ 18 นาทีครับ เอาละครับเป็ดของเรานะฮะสุกดีแล้วครับผม เราจะนำเขามาพักนะฮะ เราห่อไว้ด้วยฟอยล์นะครับ ในกระทะใบเดิมนะครับเช็ดน้ำมันออกนะฮะเหตุผลที่เราไม่ล้างนะครับเพราะว่าเราอยากจะได้ flavor นะครับที่อยู่ในตัวกระทะเนี่ยฮะจากการย่างเป็ดนะครับให้มาอยู่ในซอสด้วยครับเอานำกลับมาตั้งไฟนะครับผมแล้วเราก็ใส่น้ำส้มลงไปครับ ตามด้วยแยมผิวส้มนะครับ น้ำสต๊อกไก่ แล้วก็โชยุเล็กน้อยครับ ปรุงรสด้วยพริกไทย ใส่พริกไทยเยอะๆเลยครับ เกลือครับผม แล้วเราก็ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 15 นาทีครับซึ่งระหว่างเคี่ยวเนี่ยครับเราก็คอยให้เป็ดของเราเนี่ย อุณหภูมิต่ำลงนะครับเพราะว่าเวลาที่เราอบไก่หรืออบเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ควรจะรับประทานทันทีหลังจากที่ออกจากเตาอบเราจะต้องเรสเขาเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับผมมีผักนะครับซึ่งได้แก่หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ถั่วแขกนะครับใส่ลงไปนะครับในน้ำเดือดลวกประมาณแค่1นาทีก็พอนะฮะหลังจากนั้นเราเอาออกจากความร้อนนะครับ เทน้ำออกได้เลยครับ นำกลับมาตั้งไฟนะครับผมใส่น้ำมันลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชาก็พอครับ เสร็จแล้วก็ปรุงด้วยเกลือครับ แล้วก็พริกไทยครับ ใช้ได้แล้วครับผมแล้วเราก็นำออกมาพักครับสำหรับตัวซอสของเรานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ซอสข้นขึ้นโดยการใช้แป้งรูนะครับแป้งรูของเรานะฮะก็มีเนยครับแล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์สัดส่วนง่ายๆนะครับ1 ต่อ 1ครับ เราใช้เนย1ช้อนโต๊ะเราก็ใช้แป้ง1ช้อนโต๊ะครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่นะฮะลักษณะเป็นแบบนี้กลับมาดูซอสของเรานะครับ ซอสของเรานะครับตอนนี้รสชาติเข้มข้นดีแล้วนะครับแต่เราจะทำให้เขาเหนียวเพิ่มขึ้นโดยการใส่แป้งรูลงไปครับผมแนะนำนะครับอย่าใส่ลงไปทีเดียวทั้งหมดนะครับใส่ลงไปตามแค่ ระดับที่เราต้องการใช้ก็พอนะครับถ้าข้าวเหนียวแล้วก็แปลว่าใช้ได้แล้วครับ ผักของเรานะฮะ แต่งจานด้วยส้มนะครับ ชิ้นเนื้อเป็ดที่เราพักไว้นะครับ กลิ่นหอมมากๆครับ แล้วก็ราดด้วยซอสที่เราทำไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับดูหรูหราเพราะว่าเราใช้อกเป็ดชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็มีความสดชื่นจากรสของผลไม้นั่นก็คือส้มนั่นเองครับและนี่ก็คืออกเป็ดซอสส้มครับ แฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายนิดเดียวทุกเทปรายการของเราจะส่งถึงคุณอย่างแน่นอนกดปุ่มข้างๆนี้เลยครับ